โชว์ท่านผู้ชมหน่อยแล้ว เฮ้ย เออ มันต้องอย่างนี้สิ รู้ที่ว่าตัวอะไรขอเสียงผู้หญิง
皆さんを今すぐ皆殺しにせよとのお達しですから。
สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็ไปอยู่กับเกม BleachBraveSouls นะครับผม กับผม sanders อีกเช่นเคยเลยนะครับผม ผมเชื่อนะครับว่าทุกคนอาจจะต้องคิดถึงผมนะครับผมว่าผมหายไปค่อนข้างที่จะหายไปเป็นเวลานานเลยนะก็สาเหตุหลักๆที่ผมหายไปก็เพราะว่าช่วงนี้ผมติดเรียนนะครับผมก็ไม่ได้ติดเรียนอะไรขนาดนั้นหรอกก็มีงานที่ต้องทำนะครับผมแล้วก็อะไรอีกมากมายนะครับผมในชีวิตที่ต้องมาทำนะครับผมก็เลยไม่ได้ทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับผมนะก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับผมแต่ว่าวันนี้ผมกลับมาแล้วเนาะก็จะมาเปิดกาชาเกลือนะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูกันอีกนะครับผมกาชาใหม่ก็เข้ามาพอดีเลยด้วยนะครับผมรู้สึกว่าผมจะพลาดไปประมาณสองกาชาเนาะก็ไม่น่าจะเป็นอะไรหรอกก็มาเปิดกาชานี้แทนก็ได้นะครับผมแต่กาชาไหนมันก็เกลือเหมือนกันหมดอะเนาะ ก็คลิปที่แล้วเนี่ยผมได้ทำคลิปซามูไรโชว์ดาวไปนะครับผมสำหรับท่านผู้ชมคนไหนที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยก็สามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับผมนะเอาเป็นว่าเราไปเปิดกาชากันเลยดีกว่าเนาะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของกาชาใหม่นะครับผมท่านผู้ชมนะก็จะเป็นกาชาของสามตัวละครนะครับผมก็จะมีชูเฮนะครับผมแล้วก็ฮิโคเนะเนาะแล้วก็อาอุระนะครับผมนะ ก็จะเป็นกาชาของสามตัวละครนี้เนาะนะคลิปนี้ผมก็มี หนึ่งพันห้าร้อย เพชรเนาะ ก็จะมาเปิดให้หมด หนึ่งพันห้าร้อย เพชรเลยแหละก็หวังว่าจะได้สักตัวเนาะเป็นว่าเราไปเริ่มกันใน step แรกกันเลยก่อนนะครับท่านผู้ชมนะ หนึ่งร้อยห้าสิบเพชร step ที่หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง let's go ไม่ขออะไรมากเริ่มต้นขอรุ้งขอเปิดตัวแบบเฟียวๆอ่ะ อ่าฮะ อ่าฮะ ได้เลยไหม
俺はお前を殺しに来たんじゃねえ。
ได้เลยไหมตัวแรก ของกาชาได้เลยไหม
止めに来た。
โอ้ย จริงดิ ตัวแรกของตู้ step แรกของตู้ step แรก ตัวแรกผมได้มานะครับผม ชูเฮนะคะ อะไรกันเนี่ยโอ้ my god ดวงทำมาด้วยอะไรวะ หรือว่าแบบการที่ผมหายไปเป็นเวลานานในเกมแบบอยากจะให้ผมกลับมาเล่นใช่ไหมก็เลยแบบให้ตัวดีๆให้กับผมอะ มา เปิดตัวได้อย่างสวย เปิดตัวแบบสวยงามมาก มีอีกเป้ามีห้าดาวอีกเป้า ห้าดาวอีกตัวหนึ่ง ไม่มีนะครับไม่เป็นไรนะครับผมนะเฮ้ย ไม่น่าเชื่อนะครับตัวแรก step แรกชูเฮนะครับผมเฮ้ยไม่ใช่กีกี้เด้อช่อง sanders สี่สามหกเนี่ยใครที่กดติดตามมันมีแต่เฮงมีแต่เฮงอะผมบอกเลย มาเราไปว่ากันในเรื่องของ step ที่สองกันเลยดีกว่านะครับผมนะไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะละ ไป มีห้าดาวอีกไหมห้าดาวไหมทองเหรอจะทองจริงเหรอโอเคทองไม่เป็นไร
あまり強い言葉を使うな。
skip ไป ทองนะครับผมนะ ก็รหัสนี้ก็เป็นรหัสไก่ผมมีเช่นเคยนะผมไม่ใช่รหัสหลักนะ ไป step ที่สาม ผีเสื้อหนึ่งตัว ทองทองจริงด้วย ทองจริงด้วย
どんな絶望。
อืมอาการเริ่มจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แล้วนะครับผมนะ ทำให้ผมดีใจได้แป๊บเดียวเอง อ่า step ที่สี่หวังว่าจะมานะห้าดาว three two one let's go มาไหมมันจะหยุดแค่นี้ไม่ได้เด้อ สามตัวลุงลุง เออลุง ยังไงยังไงยังไง
たとえ石腕となろうとも、
ใครวะ
お主らにどうにかできるほど力が落ちているわけではない。
ปู่ยามะเหรอ อ๋อปู่ยามะนะผมนะโอเคเยอะโอเคเยอะ
貴様。
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ห้าดาว ไม่มีห้าดาวไม่เป็นไร ปู่ยามะนะครับผม มา มาว่ากันในเรื่อง step นี้เอ้ยผม ผมลืมพาท่านผู้ชมไปดู rate drop เลยผมก็ยังไม่ได้ดูด้วยซ้ำเลยนะ ขอไปดูสักแป๊บหนึ่งเลย อ๋อเหรอ rate drop ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมผมต้องขออภัยในความสับเพร่าของผมจริงนะครับผมที่ไม่ได้เปิด rate drop ให้ท่านผู้ชมดูเนาะ ก็ประมาณนี้เนาะ rate drop step ที่ห้าผมได้แค่สอง step นะครับท่านผู้ชม ไปห้าดาวอันนี้การันตีห้าดาวหนึ่งตัวเนาะ ก็มาลุ้นกันว่าจะเป็นตัวหน้าตู้ไหมนะ ผมกรี๊ดลั่นบ้านเลยอะถ้าเป็นตัวหน้าตู้อะ เอาแบบนี้ซะดีกว่า ขอตัวหน้าตู้เสียงผู้หญิง
面を持っとるからバイザード言うねんぞ。
เสียงผู้หญิงว่ะ อะไรอ่ะโอ้ เกลือ ขอห้าดาวอีกตัวหนึ่งขอห้าดาวอีกตัวหนึ่ง ห้าดาวอีกตัวหนึ่ง หมดแล้วเหรอ ห้าดาว ช่วงเนี้ยหลังๆเนี่ยผมเปิดผมไม่ค่อยเปิดได้สองสามตัวแบบใน step เดียวมันแบบได้ step ละตัวเองอะมันไม่เดือดเหมือนแต่ก่อนโอ้แต่ก่อนนี่แบบ step หนึ่งมาสองตัว step หนึ่งมาสามตัวเงี้ยแบบ step หนึ่งแบบสองตัวตามตู้เงี้ยออกมาตามใน step เดียวเงี้ยโอ้เดี๋ยวนี้ไม่มีเลย อันนี้ก็เป็น step สุดท้ายแล้วครับท่านผู้ชมหรือเปล่าวะ ไม่ ยังได้อีกหรือเปล่านะ น่าจะไม่ได้แล้วมั้ง ก็ไม่รู้ว่าก็อาจจะเป็น step สุดท้ายอะ step เนี้ยก็หวังว่าจะได้ห้าดาวเนาะไม่เอาตัวละครหน้าตู้แล้วขอห้าดาวเนาะขอห้าดาวดีกว่า ไป ดูซิว่าเราจะได้ห้าดาวไหม หนึ่งตัว ขอห้าดาวเหอะ โอเคสี่ดาว
アランカル。
อ่านี่ step สุดท้ายอยู่นี่ step สุดท้ายอยู่นี่ มา แบบขอห้าดาวแบบหล่อๆแบบออกห้าดาวมาหล่อๆสักตัวหนึ่งอะมา อะไรก็ได้ขอห้าดาวไม่เอาสี่ดาว โชว์ท่านผู้ชมหน่อยแล้ว เฮ้ย เออมันต้องอย่างนี้สิ รู้ที่ว่าตัวอะไรขอเสียงผู้หญิง
皆さんを今すぐ皆殺しにせよとのお達しですから。はい。
ฮิโคเนะฮิโคเนะวู้ หนึ่งพันห้าร้อยเพชรนะครับตัวละคร มีตัวละครหน้าตู้สามตัวนะผมได้มาสองตัวนะครับแค่หนึ่งพันห้าร้อยเพชรเองนะเฮ้ยถือว่าโอเคเลยนะครับผม วู้ ขอห้าดาวอีกตัวหนึ่ง step นี้ ขอห้าดาวอีกตัวหนึ่ง
君は人。
ห้าดาวอีกตัว
ようこ
ห้าดาว ห้าดาว
天。
ห้าดาว โอ้ยไม่อยากได้แบบห้าดาวแบบ step เดียวมาสองตัวห้าดาวอ่ะไม่มีแล้วเหรอ ห้าดาวโอ้ไม่มีแล้วนะครับไม่เป็นไรเนาะ โอเคอยู่โอเคอยู่วะท่านผู้ชมไม่ค่อยเกลือเท่าไหร่เลยเนาะ จริง โอเคผมไม่ค่อยเครียดนะกาชาเนี้ย ก็ประมาณนี้แหละ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรได้มาขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคอย่างยิ่งเลยนะครับผมนะก่อนจะจากลากันนะครับท่านผู้ชมผมขอเปิดกาชาแค่ครั้งเดียวนะแค่ครั้งเดียวในยี่สิบห้าเพชรเนี่ยแค่ครั้งเดียวดูสิแม่งจะได้ไหม ถ้าได้นี่แบบ ถ้าได้นี่คือคือแบบมันเป็นอะไรที่แบบโชคดีมากๆมาลุ้นกันที่ว่ามันจะได้ไม่ได้มันต้องไม่ได้แล้วล่ะไม่หวังอะไรมากดีสับก็ได้จริงนี่แบบว้าวเลยนะ <laughs> อย่าว่าแต่ลุงเลยทองยังยากเลย เอาละครับผมท่านผู้ชมสำหรับการเปิดกาชาใหม่นะครับผมใน BleachBraveSouls ในคลิปนี้นะครับก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผมคลิปนี้มันอาจจะสั้นอะไรสักเล็กน้อยนะครับผมก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมจริงๆนะครับผมเพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะครับว่าช่วงนี้ผม ไม่ค่อยมีเวลาว่างที่จะทำคลิปจริงๆครับผมนะสำหรับคลิปซามูไรโชว์ดาวเนี่ยก็หวังว่าท่านผู้ชมจะเข้ามาดูกันเนาะสำหรับนะครับวันนี้นะครับ BleachBraveSouls นะครับผมก็ จบลงเพียงเท่านี้แล้วเนาะก็ได้มาสองตัวละครนะครับได้มาสองตัวละครตามตู้นะครับผมนะขาดอีกแค่ตัวละครเดียวก็ไม่เป็นไรนะครับผมไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นเนาะแค่ออกมาขนาดนี้ในงบ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรก็ถือว่าดีแหล่แล้วนะครับผมนะสำหรับท่านผู้ชมครับคนไหนนะครับที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับผมก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมนะครับ Sanders สี่สามหกหกอีกเช่นเคยนะครับผมนะก็สำหรับวันนี้นะครับผม sanders สี่สามหกก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับผมสวัสดีครับ ไปละไป และสำหรับใครนะครับที่ยังไม่กดเข้าไปดูคลิปซามูไรโชดาวของผมนะครับ กรุณากดเข้าไปดูนะครับผมผมรับรองความสนุกนะครับผมและสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตาม <laughs> ไปกดเดี๋ยวนี้ไม่งั้นผมจะกินตับนะ ไปละไปไปของจริงละ